สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ และนี่ก็คือกล้องวงจรปิดตัวใหม่จาก Autobot นะครับ Autobot Flash Light Camera
โอเคครับ ก็พี่โก้ติดตั้งกล้องวงจรปิดของ Autobot เป็นตัวใหม่นะครับ Autobot Flash Light Camera ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสเปคของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ และนี่ก็คือ Autobot Flash Light Camera นะครับ กล้องวงจรปิดตัวใหม่ของพี่โก้นะครับ แต่ก่อนที่จะมาพูดในเรื่องของสเปคและความสามารถของกล้องตัวนี้เนี่ย เรามาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับ Autobot Solar Charging นะครับ พูดง่ายๆก็คือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ เอาไว้ชาร์จไฟให้กับกล้องวงจรปิดของเรานะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้กับกล้องวงจรปิดของ Autobot ทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Autobot Flash Light Camera ตัวใหม่นะครับ หรือ Autobot Snap Camera โดย Autobot Solar Charging นะครับ มีความยาวของสายเนี่ยสามเมตรนะครับผม แล้วก็เป็นหัวแบบ Micro ยู เอส บี นะครับผม โดย Autobot Solar Charging นะครับ สามารถปรับองศาของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย เพื่อรับพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็เอามาใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับผม คราวนี้เรามาดูตัวกล้อง Autobot Flash Light Camera กันดีกว่าครับว่าเปิดกล่องมาเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างนะครับผม ก็เมื่อเปิดกล่องเนี่ยก็จะมีตัวกล้องนะครับผม แล้วก็มีขาสำหรับการติดตั้งนะครับ พร้อมอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับ ตอนแรกเลยนะครับที่เห็นกล้องวงจรปิดเครื่องนี้เนี่ยก็สะดุดตากับดีไซน์นะครับที่แบบดูเรียบแล้วก็มินิมอลมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับโทนสีขาวเทานะซึ่งแบบดูดีมาก และพอได้จับตัวเครื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าวัสดุต่างๆของเขาเนี่ยดีมากนะครับ งานเนี้ยบประกอบเนี้ยบมากแล้วก็แข็งแรง และครั้งนี้นะครับเขาก็ย้ายลำโพงไมโครโฟนพร้อมพอร์ตต่างๆเนี่ยไว้ที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับทำให้เหมาะกับการใช้งานภายนอกอาคารนะครับ หรือว่างาน outdoor ต่างๆ งานกลางแจ้งนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ระดับ ไอ พี หกสิบห้า เลยนะครับ และชิ้นนี้ครับเป็นขายึดตัวกล้องนะครับผมซึ่งก็พอเราเจาะน็อตเจาะสกรูเรียบร้อยแล้วก็ติดตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ โดยที่การที่จะติดตั้งเนี่ยบางคนอาจจะปรับซ้ายปรับขวานะครับ ซึ่งจะปรับตรงตรงด้านนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมตัว L เนี่ยขันเข้าไปนะครับ พอเราคลายน็อตประแจหกเหลี่ยมนะครับ เราก็สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ตามต้องการนะครับ แล้วเราก็ได้องศาที่เราต้องการแล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับผม ส่วนการยึดขาตั้งกับตัวกล้องนะครับผมแล้วก็สอดตัวนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงแผ่นเหล็กนะครับ ก็จะเป็นการดันสลักเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ยึดแน่นเลย เมื่อยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ กล้องวงจรปิด Autobot Flash Light Camera นะครับ หรือว่ากล้องโจรตกใจนะครับทำไมถึงเรียกว่ากล้องโจรตกใจเนาะก็เพราะว่ากล้องวงจรปิดรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมหลอดไฟนะครับ ขนาดความสว่าง หกร้อย ลูเมนเลยนะครับ เมื่อมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องนะครับ ในเวลากลางคืนเนี่ยหลอดไฟของตัวกล้องนะครับ ก็จะสว่างขึ้นมานะทำให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถบันทึกภาพนิ่ง หรือว่าวิดีโอเนี่ยที่เป็นภาพสีนะครับ แล้วก็มีความคมชัดมากๆเนี่ยให้กับเรานะครับ โดยที่เราสามารถปรับระดับความสว่างของหลอดไฟได้นะครับ ตามความต้องการของเราเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับระยะเวลาที่หลอดไฟสว่างเนี่ยได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีเลยนะครับ โดยทั้งหมดนี้สามารถปรับตั้งค่าได้ผ่านแอปพลิเคชัน Autobot Plus นะครับกล้องวงจรปิด Autobot Flash Light Camera เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวหรือ พี ไอ อาร์ Motion ที่มีระยะตรวจจับการเคลื่อนไหวอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ เลนส์ของกล้องเนี่ยมาแบบ Ultra Wide เลยนะครับ ที่มีความกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และเพื่อความปลอดภัยของบ้านแล้วก็ทรัพย์สินของเรานะครับ กล้องวงจรปิด Autobot Flash Light Camera เครื่องนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเสียงไซเรนนะครับที่มีความดังถึง หนึ่งร้อยสอง เดซิเบลนะครับ กล้องวงจรปิดเครื่องนี้นะครับสามารถใส่ Memory Card เนี่ยแบบ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ หรือใครอยากจะใช้ Cloud Storage ของ Autobot Plus ก็ได้นะครับและเมื่อมีการเคลื่อนไหวหรือว่าแบตเตอรี่เครื่องใกล้หมดนะครับ เราก็จะได้รับการแจ้งเตือนมาที่มือถือของเรานะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Autobot Plus กล้องวงจรปิด Autobot Flash Light Camera เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับทำให้สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เก้าสิบ วัน ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าการใช้งานของเรานะครับ แต่ถ้าใครอยากจะตัดปัญหาเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ Autobot Solar Charging เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้นะครับ และกล้องรุ่นนี้นะครับยังมีไมโครโฟนและก็ลำโพงอยู่ในตัวด้วยนะครับทำให้สามารถสื่อสารกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ และนี่ก็คือกล้องวงจรปิดตัวใหม่จาก Autobot นะครับ Autobot Flash Light Camera
หลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามนะครับว่ากล้องวงจรปิดของ Autobot ทั้งสองรุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ Autobot Flash Light Camera เนี่ยเหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งมากกว่านะ เพราะว่าเขามีการย้ายพอร์ตต่างๆ รวมถึงลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยไว้ที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับทำให้การใช้งานกลางแจ้งเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และอย่างที่สองนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ Autobot Flash Light Camera เนี่ยก็มีการเพิ่มฟังก์ชันแสงสว่าง แล้วก็เสียงไซเรนเข้ามานะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับบ้านแล้วก็ทรัพย์สินของเรานะครับ ตัวกล้องเป็นแบบไร้สายนะครับ สามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะใช้ที่บ้าน ร้านค้า หรือโกดังต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจกล้องวงจรปิด Autobot Flash Light Camera เครื่องนี้นะครับ รวมถึง Autobot Solar Charging เครื่องนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ